ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามารับรายได้นะคะกับบริษัท Unilever Life นะคะในแผนที่ชื่อว่า LifeMax นะคะอ่า ค่ะ ซึ่งการที่เราจะสามารถรับรายได้ LifeMax นี้ได้นะคะ เราก็ต้องนะคะลงทะเบียน หกร้อย บาทนะคะ ซึ่งเราจะได้เป็น B บี พี หรือ Business Partner นะคะ ซึ่งรายได้แรกที่ Business Partner กับ Unilever จะได้รับคือรายได้ที่เรียกว่า Shop and Share นะคะอ่าทีนี้รายได้ Shop and Share เนี่ยนะคะ จะรับรายได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้อย่างไรนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราลงทะเบียนนะคะ หกร้อย บาทเป็น บี พี ยกตัวอย่างนะคะ เราซื้อมากี่พัดนะคะ หนึ่งลัง ซึ่งมากี่พัดหนึ่งลังเนี่ยราคา เก้าพันหกร้อย บาท เก้าพันหกร้อย บาทเนี่ยยังไม่สามารถรับรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเป็นรายได้ที่รวมแวตแล้ว เราจะรับรายได้ก็คือเราต้องนะคะหาร แวตนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะคะ จะได้อยู่ที่ประมาณนะคะ แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดสอง นะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะก็เอาไปคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเป็นรายได้ที่เรา ได้รับเนาะค่ะ ทีนี้ รายได้ที่สองตามมานะคะ ก็คือรายได้จาก Connection Bonus นะคะอ่าซึ่ง Connection Bonus นี่นะคะ รับได้ยังไงก็เมื่อกี้นะคะ เราสมัครเป็น บี พี แล้วใช่ไหมคะ จะรับรายได้ Connection Bonus นี่ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือเรากินใช้มากิใช่ไหมคะ ดูแลสุขภาพ กินแล้วดีนะคะ เราก็แนะนำนะคะ บอกต่อคนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เรานะคะ เอ่อเห็นเขามีปัญหาสุขภาพนะคะ หรือต้องดูแลต้องการดูแลสุขภาพนะคะ ก็ให้เขาลงทะเบียนนะคะ แบบที่เขารับเงินคืนเหมือนเราด้วยนะคะ ก็คือลงทะเบียนเป็น Business Partner กับ Unilever คือ บี พี นะคะ ซึ่งในชั้นแรกเนี่ย ถ้าเราเนี่ยแนะนำไปหกรายนะคะ ก็เท่ากับ หกคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดเก้าเจ็ดสอง นะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะก็ไปแนะนำนะคะให้ บี พี ของเราเนี่ยเขาทำซ้ำเราก็คือตัวเขาเนี่ยนะคะเปิดอีก หกรายนะคะเนาะก็ให้เปิดหกรายเหมือนเราเลยนะคะ เท่ากับในชั้นที่สองของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบหก นะคะ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดเก้าเจ็ดสอง นะคะ แล้วก็ชั้นที่สามของเรานะคะ ก็ทำซ้ำเลยนะคะ ก็คือให้หกคนของในชั้นที่สองเนี่ยไปเปิดอีกคนละหกรายนะคะ ก็เท่ากับจะมี สองร้อยสิบหก คูณ สองเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดเก้าเจ็ดสอง นะคะ เช่นกันค่ะ ในชั้นที่สามนะคะ ก็คือทำซ้ำเลยนะคะ ก็ให้ สองร้อยสิบหก คนเนี่ยไปเปิดอีกคนละหกรายนะคะ อ่า ก็คือจะมีทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คูณ สองเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดเก้าเจ็ดสอง นะคะ รวมแล้วทั้งหมด สี่ ชั้นเนี่ยนะคะ เราจะมีคนอยู่ที่ หนึ่งพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ คนที่นะคะซื้อกินซื้อใช้กับเรานะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะมีรายได้นะคะ สองจุดแปด แสนบาทต่อเดือนเลย อันนี้ก็คือเรียกว่าการสะสม connection สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูรายได้ที่สามนะคะ รายได้นี้เราเรียกว่านะคะ รายได้ leadership นะคะ โบนัสนะคะอ่าซึ่งรายได้นี้นะคะ เรียกว่าพัฒนาสาขานะคะ ซึ่งพัฒนาสาขาคือตัวเราเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่ เราเนี่ยนะคะ แนะนำมากิไปใช่ไหมคะ ตัวเราใช้แล้วก็แนะนำคนนั้นคนนี้เนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นทำให้เราเนี่ยนะคะ สามารถเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ เป็นสาขาใหญ่ที่เรียกว่า เอส บี พี ซึ่งจะมียอด พี วี หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ก็คือมากิหนึ่งลัง หรือยอดธุรกิจเนี่ยนะคะ มากี่สิบลังนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน คะแนน ถึงจะเรียกว่าเป็นสำนักงาน หนึ่งสำนักงานนะคะ เราอะค่ะ ก็พัฒนานะคะ ให้เมื่อกี้ที่เราเปิดไปหกรายใช่ไหมคะอ่าเราสามารถพัฒนาตัวเองเป็นสาขาได้นะคะ เราก็พัฒนานะคะ ให้กับหกรายของเราเมื่อกี้เป็นสำนักงานสาขา ก็คือเป็น เอส บี พี ก็คือมีคุณสมบัติเหมือนเรานะคะอ่าเป็น เอส บี พี เท่ากับว่านะคะ ในชั้นที่หนึ่งของเราเนี่ย เราก็จะมีสาขาทั้งหมดเนี่ยหกสาขานะคะ ก็คือ หก คูณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆรายได้สูงสุดเนี่ยมันคือจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่พี่กุ้งขออนุญาตพูดแค่ต่ำนะคะ คือเอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ แปดเก้าเจ็ดสองศูนย์ นะคะ เนาะ ทีนี้ค่ะ ชั้นที่หนึ่ง เรามีหกสาขาใช่ไหมคะ เราก็ไปแนะนำนะคะ เราไปบอกสาขาของเราไปช่วยเขาไปพัฒนาเขานะคะ ให้ในแต่สาขาของเราเนี่ยนะคะ ก็เปิดอีก นะคะ ไปพัฒนาสาขาของเขาเนี่ยให้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ หก สาขา เท่ากับชั้นที่สองเนี่ยนะคะ เราจะมีทั้งหมด สามสิบหก สาขา คูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณ แปดเก้าเจ็ดสองศูนย์ นะคะ แล้วเราก็ทำซ้ำแบบนี้คือเราก็ไปดูแล ชั้นที่สองของเราเนี่ยไปช่วยพัฒนาสาขาของเขาเนี่ยนะคะ ให้เป็นสำนักงาน ก็เท่ากับเราจะมี สองร้อยสิบหก สาขานะคะ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณ แปดเก้าเจ็ดสองศูนย์ นะคะ เราทำซ้ำแบบนี้ไปค่ะ ก็คือธุรกิจนี้มันก็แค่ทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำนะคะ เราจะมีทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก สาขานะคะ คูณอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณ แปดเก้าเจ็ดสองศูนย์ นะคะ สรุปแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราทำซ้ำไปให้ลึกลงไปอย่างเงี้ยสี่ชั้น เราจะมีทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราจะรับรายได้ Leadership Bonus เนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย สองจุดแปด ล้านบาทต่อเดือนนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยค่ะ สาขาทุกสาขาของเราเนี่ยคงไม่ได้เติบโตเท่าๆกัน หรือคงไม่ได้เติบโตแบบว่าไปพร้อมๆกัน ก็อาจจะมีบางสาขาพร้อมบางสาขาไม่พร้อมนะคะ เอาเป็นว่าเราสามารถนะคะทำแผนแบบนี้ได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะรับรายได้ถึง จุดแปดแสนบาทต่อเดือน ซึ่งรายได้ที่สามกับรายได้ที่สองรวมกันเนี่ยนะคะ เรารับไปแล้วค่ะถึงครึ่งล้านบาทนะคะ ต้องบอกว่าแผนจ่ายดีหรือดีมากๆนะคะ แผนแบบ Unilever Life เนี่ยนะคะ สามารถทำให้คนเนี่ยมีรายได้หกหลักได้อย่างง่ายๆ แล้วสามารถมีรายได้เจ็ดหลักได้อย่างง่ายดายค่ะ ก็แค่เพียงลงทะเบียนเป็น Business Partner กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Unilever ค่ะ